สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่หญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หญิงพามาชมรถ Attrage จี แอล เอ็กซ์ CVT นะคะ ที่ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าแม่หญิงมาวันนี้นะคะ พามาชมชุดแต่งจัดเต็มเลยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเนี่ยแม่หญิงนะคะ ก็เปลี่ยนจากไฟฮาโลเจนดวงธรรมดานะคะ ให้เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมวงแหวนด้วย เห็นไหมคะ ไปไหนปลอดภัยสว่างแน่นอนเลยนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตตัวนี้นะคะ เป็นสเกิร์ตหน้าของไรเดอร์ค่ะ สวยนะคะ แต่ตัวเนี้ยหญิงมีให้เลือกหลายแบบ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ มาที่ด้านข้างตัวรถนะคะ แม่หญิงก็ติดฟิล์มกรองแสงให้รอบคันตัวนี้เป็นของเซรามิกไฮคูลรับประกันให้ถึง เจ็ด ปี คุณลูกค้าสามารถเลือกขนาดความเข้มได้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับกันสาดข้างทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะ แม่หญิงก็จะติดสเกิร์ตด้านข้างเป็นของไรเดอร์ซึ่งเป็นชุดเดียวกันค่ะ แม่หญิงก็ใส่ล้อแม็กนะคะ เป็นขอบ สิบห้า ตัวนี้สามารถเลือกลายได้ด้วยนะคะ ว่าคุณลูกค้าอยากเลือกลายไหนคะมีให้เลือกมากกว่า สามสิบ ลายเลยนะคะ ด้านหลังแม่หญิงก็ติดสปอยเลอร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นสปอยเลอร์แบบแนบพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบ เอ่อเป็นท่อเหลี่ยมตัวนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะได้ทรงท่อแบบไหนค่ะ เข้ามาข้างในก็ภายในก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ และในตัวของรุ่น Active CVT นะคะ จริงๆแล้วจะเป็นเบาะผ้า แม่หญิงก็แถมเบาะหนังแบบนี้ให้เลยค่ะ เราสามารถเลือกสีได้เลือกได้ได้ด้วยนะคะ แต่คุณลูกค้าเคสนี้จะเลือกเป็นสีดำล้วนค่ะ ทำให้ดูสปอร์ตและสวยมากๆเลยค่ะนะคะ มาพูดถึงตรงเรื่องของเบาะแล้วเรามาดูเรื่องของเกียร์ค่ะ เกียร์ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ CVT ค่ะ มาพร้อมกับความประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตร ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เลยเป็นรุ่นที่ขายดีอยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะคนใช้แล้วบอกต่อว่าประหยัดน้ำมันยังไง ค่าบำรุงรักษาก็ถูก ค่าอะไรก็ถูก ทำให้คนซื้อใช้แล้วบอกต่อเหมาะกับน้องที่เป็นนักศึกษาทำงานรถคันแรกก็ดีนะคะ หรือแม่บ้านใช้ไปจ่ายจ่ายตลาดได้นะคะ แล้วก็หรือจะขับไปต่างจังหวัดก็สบายเลย เพราะว่าเพื่อนหญิงก็ใช้ขับไปเชียงใหม่ขับไปใต้นี่สบายๆเลยค่ะ ภายในก็กว้างขวางค่ะ ไม่แพ้กับรถซีดานยี่ห้อใดๆเลยนะคะ ด้วยราคาที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนี่เองค่ะ คุณได้ครบแบบนี้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นรถ Attrage รุ่น Active ตัวเริ่มต้นในราคาที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ของแต่งเต็มๆแบบนี้นะคะ แม่หญิงให้จุใจแบบนี้นะคะ เริ่มต้นดาวที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท คุณลูกค้าได้ชุดแต่งอย่างนี้ไปเต็มๆนะคะ หรือลูกค้าท่านใด อยากจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ทักแม่หญิงมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงจัดให้นะคะ ดาวไม่แพงด้วยค่ะ ได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช้เงินดาวประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทก็ออกรถได้แล้วค่ะ ทักแม่หญิงมาด่วนๆ หรือใครอยากดาวเท่าไหน อยากจะสดจะผ่อนยังไงทักแม่หญิงมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ